น้องน้องลุงทิพย์นั่นชูป้ายของยกน้องลุงทิพย์จากไทยแลนด์ครับยิ้มสวยยิ้มสยามครับสยามเมืองยิ้มครับ ยิ้มระดับนางสาวไทยครับ ดูดูรอยยิ้มครับหวานซึ้งตึงตาจิตครับยิ้มแบบยิ้มสยามครับ สาวไทยแลนด์ครับ น้องลุงทิพย์ ไม่บอกว่าอยู่จังหวัดไหนครับ รู้ว่าเป็นคนไทยกันแล้วกัน โอเคครับ thank you ครับมิสเตอร์มาคัตจากอังกฤษครับแล้วก็ขอบคุณน้องลูกทิพย์จากไทยแลนด์
สุดหล่อครับ อมเพียง ว่าปัญญาหายไปไหน สีดำสู้สู้พี่โอมสู้ตายพี่โอม ไว้ลาย
For your fourth fight, first, in the red corner at age eighteen, with thirty-five fights and a record of twenty-five wins, eight losses, and two draws,
โอ้จะโดดลงเลย
make some noise for Jaw Egg!
จ้าเอกทิศนายกอัญชลีทุ่งกระดาษจันทบุรี
โอมพี่ อ่ะ
And his opponent in the blue corner at age twenty-two, with thirty-five fights and a record of twenty-three wins, eleven losses, and two draws, give it up for Om Piang!
โอเพียง ทิศกำนันป้อมต่อไล่จังหวัดตราดครับ
โอ้ไหนแล้วนี่มาต่อยมวยนี่
ครับ thank you ครับแม่ช่วยเก็บมาลัยเก็บดอกไม้ด้วยครับมิสเตอร์เจมส์ครับ very good ครับ thank you ครับ ครับไหว้ครูครับเราเริ่มนึกถึงครูบาอาจารย์ที่ปฏิบัติสอนมาครับ ครับแล้วก็ผู้ตัดสินครับที่ขาดบนเวทีครับนั่นคือมิสเตอร์ ผ่านศึกสอนจิรัตดาครับท่านพี่น้องที่เคารพครับผ่านศึกสอนจิรัตดาหรือว่า อนุพงษ์ทักษิณครับ ให้คะแนนข้างล่างครับ ท่านวีระชัยเรื่องช่อ แล้วก็ภูทรบำทาครับบัวหลวงศรีกันภัยครับ
เขาหนักอะไรวะกูจะหลับนักควย
ขอบคุณเพชรสอยดาวครับท่านพี่น้องครับที่ไว้วางใจได้ครับ
น่าจะกระดูก
ขอบคุณพวกเราขอบคุณโซดาแดงทุเรศเกียรติปินนะครับ ต้อนรับอย่างดีเยี่ยมครับ
หุ่นดีจัด
ครับประวัติความเป็นมาจ้าเอนี่อายุสิบแปดปีเป็นชาวทุ่งขนานจันทบุรีครับ อายุ อยู่ในวัยเจริญเติบโตครับชกมาทั้งหมดที่ชกมาเยอะพอสมควรครับสามสิบห้าครั้ง
ดูหุ่นสิ
ชนะถึงยี่สิบห้าครั้ง
อย่างดีอ่ะ อุ้ย
ครับแพ้แปดเสมอสองครั้ง
แล้วแม่งบอกกูอายุสี่สิบไอ้เหี้ย
โอมเพียงนี่ พอวันนายิมเก่าครับหรือว่ากำนันป้อมครับอายุ เยอะพอสมควรครับยี่สิบเก้าปีครับ
โอ้
ต่อยมาทั้งหมดที่เท่ากันครับสามสิบห้าครั้งชนะยี่สิบสามครับ
พ่อทำอะไรเนี่ย
มีแพ้อยู่สิบเอ็ดเสมอสองครั้งครับ
โอ้โห
นี่คือประวัติความเป็นมาของโอมเพียง ที่กำนันป้อมหรือว่าโอมเพียงพอวันนายิมครับ
ขอจับมือหน่อยพี่ครับ เอฟ ซี เอฟ ซี ครับ
อายุนี่ต่างกันถึงสิบเอ็ดปีครับแต่ว่า อะไรมันก็ไม่แน่ครับพี่น้องครับไม่มีบัญญัติตายางตายตัวครับเกี่ยวกับวงการมันมัดไปมวยเรื่องมวยมวยเนี่ย ไม่มีสูตรแน่นอนครับ
เบิร์ดล่างว่ามวยนอกน่าจะสุดอะ ดูหุ่นดิไอ้เหี้ย
ครับโอมเพียงนี่ไหวครูเสร็จเรียบร้อยแล้วครับไม่วอร์มร่างกายมากครับ ก็อยู่ในระดับมือแฝเรียกอาจารย์แล้วครับโอเพียงอวันนายิมก็
กับพี่กูแน่นเปี้ย ก็พี่มันแน่นแต่ดูมันโย่ง
ฝ่ายน้ำเงินนี่โอเพียงสิงห์นันป้อมครับ
โย่งอะได้เปรียบ แต่ว่าพี่เขาวงในได้ก็สุดยอด
ครับจะเอสิทธินายกลุ่งทุ่งขนาดนี้ครับดาวลุ่งพุ่งแรงขึ้นมาครับ ดาวลุ่งพุ่งแรงขึ้นมาครับ จะโอเพียงจะเป็นด่านสกัดครับจะสกัดได้หรือไม่เดี๋ยวชม ครับก็
อย่าให้เด็กเตะอ้วกนะ
ผ่านศึกสอนจิตรดาเรียกกันไปทั้งคู่ชี้แจงกติกาครับ
อย่าให้ปล่อยให้เด็กเตะนะพี่
แล้วก็ให้ชิดมุมอีกครั้งครับ
เตะเด็กก่อนนะ สู้ๆลูกพี่ อ้าว เป็นเรื่อง แล้ว
ครับคู่ต่อไปนี่ลมทะเลต่อช้างศึกกับเพชรแมนบูด สิทธิ์สทแดงครับเตรียมด้วยพร้อมนะ
อายุเท่าไหร่วะ
แล้วก็ธนาสิทธินายกอัญชลีกับเวรเยี่ยมครับ
รุ่นน้องพี่โอม ฮะรุ่นน้องพี่โอมอ่ะยี่สิบ
สิทธิ์น้ำมนต์ครับเตรียมด้วยพร้อมนะ สองคู่ครับท่านที่คล้องมาลัยคู่ต่อไปครับ ได้แก่คุณประสิทธิ์อิทธิถาวรนะครับจากไทยแลนด์ และคู่สุดท้ายครับ มิสเตอร์ฮาโนจากออสเตรเลีย
เพื่อนอย่างใหญ่ ผมดูนั่นเลยนั่นยาว
ครับ ต้องมาดูครับมวยคู่นี้เป็นมวยที่น่าจับตาดูครับพี่น้องครับ
ต้องให้พี่โอม ไม่รู้ไม่เคยพี่โอมต่อย
เอาละครับดูครับผ่านศึกสอนจิตรดาปราดมายืนอยู่กลางเวทีครับหันไปมองซ้ายขวาแล้วสับมือบอกชกโอ้โหต้องดูครับ
ในรอบสิบปี
ดาวลุ่งพุ่งแรงนี่ฝ่ายแดงครับฝ่ายน้ำเงินนี่ เขาเรียกว่า มือแขวเรียกอาจารย์แล้วครับระดับปรมาจารย์ครับ กระดูก กระดูกใครจะดีกว่ากันครับ โอ้โหโอเพียงนี่ ต้องทำอะไรเป็นชิ้นเป็นอันให้ได้นะครับถ้าทำอะไรเป็นชิ้นเป็นอันไม่ได้เนี่ยเลยเลขสองไปนี่จะยุ่งตาม บรรดาเซียนท่านชี้ชัดมาครับ ต้องขอขอบคุณการกีฬาจังหวัดตราดท่านธนวัฒน์รัตนธรรมด้วย ขอบคุณโชเฟอร์แท็กซี่โดยสารนะครับคนก่อช้างครับนำพานักท่องเที่ยวมาชมมวยครับแล้วความสุขทุกทีนอนโรงแรมด้วยครับทุกๆครั้ง โอ้โหของขวัญปีใหม่ส่งท้ายปีเก่าจากบอสใหญ่ป้ายแดงครับกับบัตร เกาะช้างสเตเดียมเกาะช้างไว้แล้วครับระเบิดจริงครับพี่น้องโอ้โห ปรมาจารย์กอดเอวไว้ก่อน โอเพียงกอดเอวไว้ก่อนครับโอเพียง แหมบอกว่าเอวของ จ้าเอนี่มันบางมันยังเอวผู้หญิงครับ เอวผมเนี่ยมันเอว โอ้โห จ้าเอไม่ตกใจครับ เราไม่ตกใจครับอ่อนกว่าสิบเอ็ดปีเนี่ยอายุเป็นเพียงตัวเลข ไม่เกี่ยวกับการต่อยมวยครับ ไม่เกี่ยวแหวนพิสูจน์ไม่มีบัญญัติใดยางแน่ชัด
ใจเย็นใจเย็นพี่ใจเย็น
อะไรจะเกิดขึ้นก็เกิดขึ้นได้หมดครับพี่น้อง มาดูกันต่อครับ เป็นมวยถนัด
ดี
ขวาครับโอ้แข้งซ้ายออกจ่าเอ๋ไปซ้ายชาร์จเข้าไป ว่าโดนรับ
ดี
โอเพียง
คีบไว้คีบไว้คีบไว้
กอดในรัดใน
ตีมาสวย
เข้าชิดติดในว่าจะเอ๋โกงตีโกงแทงว้า
ตี ดี สวยพี่
โอเพียงรัดเอวไว้ก่อนครับว่ารัดเอวไว้ก่อนครับเอวบางเหลือเกิน
ใจเย็นใจเย็นใจเย็นสายตาสายตา
ว่าเอวบางเหลือเกินจ้าเอ๋นี่
ดี
โอ้โหตามตอกไปทีหนึ่งจ้าเอ๋ แม่จับ
วางไว้
ว่าโกงตีเขาได้ทีนึงครับ
อุ้ย
ตอบโต้ด้วยเข่าขวา
ดีมากดีมาก
ว่าแตกหรือเปล่าครับจ้าเอ๋ ขอโทษครับโอเพียงแตกหรือเปล่า
ร้อย
ว่า มีศอกโอ้โหศอกรู้สึกว่าจะเป็นศอกคู่หรือเปล่าครับเมื่อสักครู่นี้ครับ โอ้เดี๋ยวครับ stop ครับ stop เวลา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 ครับแพทย์สนามครับแพทย์สนามครับ มารู้สึกว่าศอกตะกี้เป็นศอกคู่นะครับที่ผมดูผิดอาจารย์ครับเป็นศอกคู่ใช่ไหมครับน่ากลัวครับศอกนี้ครับ โอ้โหเป็นศอกคู่ คล้ายๆทัดมาลาคู่นะครับเหมือนเราเอาดอกไม้เหน็บหูนะครับ แต่ว่าเหน็บสองดอกหูซ้ายหูขวาครับเป็นศอกคู่
ด้วย
หน้าหน้า ต่อยได้หรือเปล่าครับต้องดูนะครับต้องให้แพทย์วินิจฉัยครับ ต้องให้แพทย์วินิจฉัยครับ แม่ฝรั่งบางคนปิดหูปิดตาครับนึกว่าเอ๊ะมันเลือดจริงๆหรือเปล่าหรือว่ายาน้ำแดงครับเลือดจริงๆนะครับ เลือดจริงๆครับ
แปะไว้แล้ว
ไหวไหมครับ
เน้นดีๆเน้นดีๆเน้นดีๆ
ไหวนะครับอ่าครับไหวครับไหว โอเคครับว่ากันต่อครับมาฝรั่งบางคนนี่ต้องปิดหูปิดตาแล้วครับเลือดจริงๆนะครับ
มันไส้แล้ว
แล้วก็ไม่ใช่ว่าเลือด
เอ้ยเอ้ย
ไม่ใช่เลือดเลือดในเป็นเลือดนอกโอเพียง
มือมือ
คู่ครับ ว่าต่อคู่ครับอ่าบ้าเลือดแล้วครับคุณเขาบ้าเลือดครับ แยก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  ต่อยได้ครับต่อยได้ครับแพทย์อนุญาตให้ต่อยได้ครับ
คุณเข่าพลังใบ
ดูแล้วครับปี หลากรถหลายลีลาครับหลากรถหลายลีลากันเลือดจริงๆครับ ว่าหมอต้องทำงานหนักนะครับหมอต้องทำงานหนักแล้วครับแยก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  แยกหมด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 ยกโอ้โห หมดยกครับหมดยกครับ โอ้โหพี่น้องชาวต่างชาติสะใจแล้วครับชอบใจครับ เดี๋ยวพี่เลี้ยงต้องคัดเลือดพี่เลี้ยงต้องคัดเลือดเข้าฝ่ายน้ำเงินครับ
อย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่ง ต้องเอาน้ำแข็งประกบ
ต้องอยู่ในการคัดเลือดครับ การแต่งจกนี่จะคัดเลือดเก่งพอสมควรครับภายในหนึ่งนาทีนี่
วัสลีวัสลี
วัตลินฝั่งนู้นพี่
คัดหยุด
ไปกินเลยพี่
อิสโรด ครับ round two หันไปดูเลือดแล้วเสียวๆครับ <laughs> นักกีฬาระดับชาตินะครับนักกีฬาระดับชาติไม่เห็นเลือดแล้วก็หวั่นไหวได้เหมือนกันนะครับ มิสโรดจากโรงเรียนกีฬา จากกรุงเทพมหานครครับ
เอาแม่นๆนะพี่เอาหนักๆหูเลยเราแตกไม่กลัว เรามีเหมือนกันนะศอกเราต้องใช้บ้างนะ โปโปอีกพี่โปอีกโปอีกโปอีก ไปจะดมหน่อยจะดมจะดม
เพชรเอกดูไว้นะเพชรเอกนะ ทดสอบยังไงครับศอกคู่ โอ้โหน่ากลัวครับเหมือนเรา
โยม
พัดมาลาเอาดอกไม้เจ็ดภูดอกมากพร้อมกัน ยกศอกขึ้นมาพร้อมกันเรียกเรียกศอกคู่
ขอน้ำขอน้ำขอน้ำ
ลงไปที่ถอนคิ้วถอนถอนคิ้วอย่างนี้นะ อ่า
โปะแก้พี่โปะหนาๆเลยโปะหนาเลยวัสลีวัสลีมาวัสลีมา
เออ มันสวนพอดีอ่ะ จังหวะมันพุ่งปักเข้ามาอย่างนี้เลยอ่ะปักมาอย่างนี้เลย
เสียงระฆังดังกังวานยกที่สองครับ round two round two ครับต้องขอบคุณกับมิสเตอร์บีกับมิสเตอร์บีจากวอชิงตันดีซีนี่บอกว่าเห็นเลือดแล้วก็ใจวิววิวครับผ่านศึกดูแผลแล้วครับผ่านศึก ว่าอันตรายหรือเปล่านะครับผ่านศึกครับ โอเคนะผ่านศึกครับโอเคครับผ่านศึกนี่เคยชกมวยมาหลายร้อยไฟต์นะครับ ครับต้องดูสุขภาพของสุขภาพของนักมวยด้วยว้าวโอเพียงนี่กอดไว้ก่อนครับกอดไว้ก่อน แยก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  โอ้โห เอาครับก็ ต้องดูครับระดับปรมาจารย์ครับดาวรุ่งพุ่งแรงครับจ้าเอ๋นี่สดรัดกุมเหลือเกินว่าแล้วอาวุธแต่ละดอกนี่หนักหนักทั้งนั้นแล้วครับหนักหนักทั้งนั้นแยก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  ครับเดี๋ยวต้องเวลาครับต้องเวลาครับต้องเวลาครับเอาแพทย์สนามดูอีกครั้งครับ แพทย์สนามดูอีกครั้งครับแพทย์สนามมาดูอีกครั้งครับ แผลกว้างขึ้นอีกหรือเปล่าครับ
พอแล้วเรียบร้อย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรครับเดี๋ยวโอกาสหน้าแก้มือกันใหม่ครับ ครับ ยุติการชกครับยุติการชก